ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์การ์ตูนแอนิเมชันก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า CartoonNetwork ในยุคทอง คือช่วงเวลาที่สร้างตำนานที่ไม่มีวันลืมได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความวายป่วงชวนหัวเราะของเหล่าพี่น้องเอ็ดเอ็ดเอ็ดดี้ความหลอนอันฝังใจของเจ้าหมาเคอเรจหรือว่าความหลุดโลกแบบไร้ขอบเขตของ The Cow and the Chicken ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่ทำให้ CartoonNetwork กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าทดลอง แต่ท่ามกลางผลงานที่ชวนให้คิดถึง เพราะความทรงจำในวัยเด็กเหล่านั้น มันก็ยังมีอีกแฟรนไชส์หนึ่งที่ไม่ได้ยืนอยู่บนพลังของความคิดถึง และความโหยหาได้เพียงอย่างเดียว แต่กลับยืนเด่นได้โดยการเล่าเรื่อง และการสร้างโลกที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และมีคนติดตามกันทั่วโลก และแฟรนไชส์นั้นก็คือ Ben เทน เด็กหนุ่มผู้ใช้ Omnitrix ซึ่งในวันนี้เราจะพาเพื่อนไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่า เบื้องหลังของแอนิเมชันระดับตำนานที่ยังครองใจเหล่าแฟนๆทั้งใหม่และเก่า รวมไปถึงเหล่าเด็กหนวดทั้งหลาย จนกลายเป็นมีมมากมาย มันมีที่มาที่ไปยังไง ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้กันแล้วล่ะก็นั่งลง Take a Zeat แล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ Ben เทน หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในฐานะแฟรนไชส์แนวซูเปอร์ฮีโร่วิทยาศาสตร์จากอเมริกา ที่สร้างขึ้นโดยทีมที่มีชื่อว่า ManOfAction กลุ่มนักเขียนการ์ตูน สี่ คนที่รวมตัวกันเพื่อพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ๆ และยังเป็นลิขสิทธิ์ของ CartoonNetwork เล่าเรื่องราวของเด็กชายเบ็นเทนนีสัน ที่ค้นพบอุปกรณ์ต่างดาวไฮเทคอย่าง Omnitrix มีลักษณะเหมือนกับนาฬิกาข้อมือ ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ได้บรรจุ ดี เอ็น เอ ของเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนหลายสายพันธุ์เอาไว้ทำให้เบนสามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนเหล่านั้นได้ตามต้องการ เดิมที Omnitrix มีตัวเลือกเพียงแค่ สิบ ร่างเท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปเบนก็สามารถปลดล็อกเผ่าพันธุ์ใหม่ๆได้มากขึ้นสำหรับทีมผู้สร้างอย่าง ManOfAction นั้น เดิมทีชื่อนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเล่นๆ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงตัวตนของทีมผู้สร้างที่มักจะอยู่ท่ามกลางการผจญภัยอยู่เสมอ นั่นก็คือการผจญภัยในโลกของการเล่าเรื่อง ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าคำว่า action นั้นไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เพียงเดียว แต่มันยังหมายถึงการลงมือทำจริง การนั่งสร้างสรรค์เรื่องราว และตัวละครทั้งวันทั้งคืน ManOfAction ที่รวมตัวกันตั้งแต่ปี สองพัน พวกเขาเคยทำงานในวงการ comic ชื่อดัง ก่อนจะถูกชวนมานำเสนอไอเดียการ์ตูนแอคชั่นใหม่ให้กับทาง CartoonNetwork ซึ่งตอนแรกทางช่องก็บอกว่า พวกเขาอยากได้ซีรีส์แนว Fantastic Four สำหรับเด็กๆ แต่ทีมนี้กลับไม่ชอบแนวคิดนั้นเอาซะเลย พวกเขาจึงพกไอเดียมานำเสนอกว่า ยี่สิบ เรื่อง ภายใน ยี่สิบ นาที และเรื่องที่แปดก็คือ Ben เทน ซึ่งถูกเลือกทันทีนั่นเองก่อนที่เบ็นเทนจะออกอากาศจริงๆ โปรเจกต์นี้เนี่ยยังไม่ถูกวางรากฐานด้วยคอนเซปต์ของเอเลี่ยนเลยด้วยซ้ำ แต่ถูกวางไว้ให้เพียงแค่ฮีโร่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ งานคอนเซปต์แรกๆ ถูกสร้างขึ้นโดยสตีเวน อี กอร์ดอน ซึ่งต่อมาก็มีส่วนร่วมใน Ben เทน Alien Force อีกด้วย แต่ในเวลานั้น CartoonNetwork กลับเห็นว่าลายเส้น และโทนงานของเขาเนี่ยมีบรรยากาศที่น่าขนลุกเกินไปสำหรับกลุ่มผู้ชมที่เป็นเหล่าเด็กๆ เขาจึงปฏิเสธ และเปลี่ยนงานชิ้นนี้ให้ตกไปอยู่ในมือของเดฟจอห์นสันผู้ซึ่งรับหน้าที่เป็น art director ใน สอง ซีซั่นแรกของ Ben เทนเวอร์ชันเดิมสำหรับซีรีส์ Ben เทนในยุคแรก สิ่งที่ ManOfAction ทำก็คือการคิดคอนเซปต์ทั้งหมด ตั้งแต่ตัวละครหลักโลกที่พวกเขาอาศัย ไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้จักรวาลนี้มีชีวิตชีวาขึ้นมา พวกเขาถึงขั้นเปรียบงานชิ้นนี้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดง เพราะได้จินตนาการทุกอย่างขึ้นมา ส่วนงานหนักในการทำการ์ตูนให้กลายเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแอนิเมชันวาดภาพต้นฉบับมานับไม่ถ้วน หรือจัดการผลิตทั้งหมด ล้วนเป็นหน้าที่ของทีมงานศิลปินและ animator ทั้งสิ้น แต่ถึงอย่างนั้น ManOfAction เองก็ยังคงลงแรงเขียนบทตอนสำคัญสำคัญอยู่ด้วยเช่นกัน ดันแคนรูโลหนึ่งในสมาชิกของ ManOfAction ผู้ให้กำเนิดเบ็นเทนได้อธิบายเอาไว้ว่า ตั้งแต่แรกเริ่มที่คิดไอเดียขึ้นมา พวกเขาอยากให้เบนไม่ใช่แค่เด็กที่มีนาฬิกาวิเศษ หากแต่เป็นตัวแทนของการเรียนรู้และการเติบโต ซึ่งจุดเริ่มต้นของ Omnitrix นั้นก็ไม่ได้มีรูปแบบอย่างที่เรารู้จักตั้งแต่แรก แต่พัฒนามาจากแนวคิดเรื่องการสลับร่างกับเบนจากจักรวาลคู่ขนานก่อนจะถูกกลั่นกรองให้กลายเป็นอุปกรณ์ที่เก็บ ดี เอ็น เอ เอเลี่ยน และเป็นสัญลักษณ์ของการได้ลองเป็นอีกตัวตนหนึ่ง และได้สัมผัสประสบการณ์ในแบบที่ไม่ใช่ของเรานั่นเอง พวกเขายังเล่าว่าแรงบันดาลใจของเอเลี่ยนทั้ง สิบ ตนนั้น มาจากพลังพิเศษที่เด็กๆทุกคนเคยฝันอยากจะมี ไม่ว่าจะเป็นการบิน การมีพละกำลังมหาศาล การหายตัว การทะลุกำแพง หรือแม้กระทั่งการมีมือเพิ่มขึ้นมาอีกคู่ เพื่อจัดการกับสิ่งต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีที่มาจากความฝันของเหล่าเด็กๆทั้งนั้น สิ่งที่เขาย้ำก็คือเบ็นเทนถูกสร้างขึ้นด้วยการวางแผนระยะยาว พวกเขารู้แต่แรกแล้วว่า Ghost Freak จะมีเส้นเรื่องแบบไหน รู้ว่าต้องค่อยๆ ปล่อยปริศนา และสร้างจังหวะยังไงเพื่อการหักมุมให้มันออกมาสมบูรณ์ ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องจัดการสมดุลระหว่างเอเลี่ยนที่เป็นตัวตลกกับเอเลี่ยนที่เหมาะกับโทนจริงจังให้เหมาะสมกันอีกด้วย ในแง่ตัวละครเบนถูกวางไว้ว่าเป็นเด็กกวนๆแต่ก็มีเสน่ห์ ความสัมพันธ์ของเขากับเกวนแล้วก็ปู่แม็กคือหัวใจสำคัญของเรื่อง ทั้งการทะเลาะหยอกล้อ ไปจนถึงช่วงเวลาที่แสดงถึงความผูกพันกันจริงๆ เกวนเองเนี่ยก็ถูกพัฒนาให้มีบทบาทมากขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวประกอบธรรมดาธรรมดา แต่เธอใช้ได้ทั้งไหวพริบ เทคโนโลยี และพลังเวทมนต์มาช่วยต่อสู้ ส่วนปู่แม็กเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ปู่ธรรมดา แต่มีอดีตเป็นหนึ่งในองค์กรช่างประปาหน่วยพิเศษจักรวาลที่เปิดมิติใหม่ให้กับการเล่าเรื่องได้กว้างขวางขึ้น ซีรีส์ภาคแรกที่ภายหลังถูกเรียกว่า Ben เทน Classic นั้น เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี สองพันหก โดยเนื้อหาจะพาผู้ชมไปรู้จักเบนตอนเป็นเด็กที่บังเอิญได้ครอบครอง Omnitrix การ์ตูนเดินเรื่องด้วยความสนุกของการสลับร่างและการเผชิญหน้ากับศัตรูมากมาย เราจะได้เห็นเบนในมุมเด็กกวนโอ้ย แต่ก็เต็มไปด้วยความรับผิดชอบที่คอยสะสมมากขึ้น เมื่อเขารู้จักความผิดพลาด เกวนเองก็เป็นคู่กัดที่สมดุลบทบาทได้เป็นอย่างดี ระหว่างการปะทะคารมกับความฉลาดที่ช่วยชีวิตเบนอยู่หลายครั้ง ปู่แม็กซ์เนี่ยยิ่งทำให้เนื้อเรื่องดูมีน้ำหนัก เขาไม่ใช่แค่ตาลุงพุงพลุ้ยที่คอยขับรถบ้านพาหลานไปเที่ยวเท่านั้น แต่เป็นถึงอดีตทหารแนวหน้าในสมรภูมิจักรวาลที่เก็บซ่อนอดีตเอาไว้อย่างเงียบๆ ก่อนจะเปิดเผยให้เบนได้เห็นว่าโลกใบนี้มันกว้างใหญ่แค่ไหน สิ่งที่ดึงดูดแฟนๆจริงๆ มันไม่ใช่เพียงแค่เอเลี่ยนร่างใหม่ๆ ที่จะโผล่มาแต่ละตอน แต่มันคือการเปิดโลกและจักรวาลที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจาก Ghost Freak ที่ถูกเปิดเผยว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขังอยู่ในนาฬิกานี่เอง เรื่องราวของนาฬิกา Omnitrix ค่อยๆ เปิดเผยว่าไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือแปลงร่าง แต่มันคือศูนย์กลางของสงครามกาแล็กซี่ที่มีเดิมพันถึงขั้นทำลายจักรวาลได้ ตัวร้ายอย่างวิลแก๊กเองก็ปรากฏมาตั้งแต่ต้น และค่อยๆ ขยายบทบาทจนกลายเป็นศัตรูคู่บุญตลอดทั้งแฟรนไชส์จากการ์ตูนที่เริ่มขึ้นมาจากเรื่องเล็กๆของเด็กคนหนึ่ง กลับกลายเป็นการต่อสู้ระดับจักรวาลไซไฟขนาดมหึมาโดยไม่รู้ตัว มันไม่ได้จบที่การต่อสู้ของเด็กกับเอเลี่ยน แต่เป็นการปะทะระหว่างพลังที่มีศักยภาพทำลายจักรวาล กับความเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ต้องเรียนรู้การใช้พลังให้ได้ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือบทบาทของปู่ย่าตายายใน Ben 10 ที่มักจะเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจ และให้คำแนะนำเหล่าเด็กๆอยู่เสมอ ซึ่งเหตุผลนั้นก็ง่ายมากๆ เพราะถึงแม้ว่าพ่อแม่จะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด แต่บางครั้งเด็กๆ กลับเปิดใจฟังคำพูด จากคนที่อยู่ห่างออกไปจากชีวิตประจำวันมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ญาติอย่างเกวนหรือแม้แต่คุณปู่แม็กซ์เองก็ตาม ที่สำคัญก็คือแฟรนไชส์นี้ไม่กลัวที่จะปล่อยตัวเองล้มเหลวเลยด้วยซ้ำ เราจะได้เห็นเลยว่าเบนนั้นทำผิดพลาดอยู่บ่อยๆ สูญเสียความไว้ใจจากปู่แม็กซ์หรือทำให้เกวนผิดหวังมาแล้วหลายครั้ง แต่เรื่องเนี่ยก็บอกเราเสมอว่า ถึงแม้จะผิดพลาด แต่เขาก็ยังเลือกกลับมาทำสิ่งที่ถูกต้องได้อยู่ดี นอกจากนี้เนี่ย Ben 10 ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่แอนิเมชันเท่านั้น เพราะในปี สองพันเจ็ด CartoonNetwork ตัดสินใจลองเส้นทางใหม่ ด้วยการทำเวอร์ชัน Live Action ออกมาในชื่อ Race Against Time ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่แฟรนไชส์นี้ถูกถ่ายทอดออกมาโดยกับนักแสดงจริง ตัวหนังเนี่ยออกอากาศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันเจ็ด และเล่าเรื่องต่อของภาคคลาสสิกพอดี ถึงพล็อตเรื่องจะดูเฉยๆ แต่ก็กลับกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หนังเรื่องนี้ถูกจดจำ เพียงไม่กี่ปีหลังจากภาคแรกจบลง Ben เทน Alien Force ก็มาในปี สองพันแปด เพราะกับการเปลี่ยนแปลงโทนครั้งใหญ่ เด็กชายวัย สิบ ขวบได้เติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น โลกก็เริ่ม dark ขึ้น อันตรายก็ซับซ้อนยิ่งขึ้น การหายตัวไปของปู่แม็กกลายเป็นปริศนา ขณะที่เบนต้องหวนกลับมาใช้ Omnitrix อีกครั้งเพื่อปกป้องโลก ซีรีส์นี้เนี่ยกล้าฉีกออกจากกรอบเดิมๆ สร้างเอเลี่ยนชุดใหม่แทบทั้งหมด พลิกบทบาทของเควิน จากวายร้ายให้กลายเป็นพันธมิตรที่โคตรจะปากแสบ และเพิ่มตัวละครอย่างเอเลียนเอ็กซ์ที่ทรงพลังราวกับพระเจ้า รวมไปถึง Professor Paradox ผู้เดินทางข้ามกาลเวลาและอวกาศที่ปูทางสู่เส้นเรื่อง multiverse ที่จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของแฟรนไชส์นี้อีกด้วย จากนั้น Ben เทน Ultimate Alien ก็ตามมาติดๆในปี สองพันสิบ ในฐานะภาคต่อที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เบนเนี่ยได้รับ Ultimatrix ที่ทำให้เอเลี่ยนสามารถวิวัฒนาการไปสู่ร่างใหม่ได้ ราวกับเป็นการเพิ่มชั้นเชิงได้ feel แบบแอนิเมชันของฝั่งญี่ปุ่น ซีรีส์เนี่ยพยายามยกระดับพลังและการเดิมพัน แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มถูกวิจารณ์ว่าหยิบเอาองค์ประกอบเก่ามาใช้ซ้ำจนขาดความสดใหม่ แม้ตอนจบที่ใช้ดาบแอสคาลอนเผชิญหน้ากับวิลแก๊กจะถูกตั้งใจให้เป็นไคลแม็กซ์ของแฟรนไชส์แต่กลับถูกมองว่าเป็นการจบแบบเร่งรีบเกินไป ไม่สมกับการปูทางมาตลอดหลายปีแทน ถัดมาเนี่ยก็คือ Ben เทน Omniverse ซึ่งออกฉายในปี สองพั พันสิบสอง ซึ่งก็คือการเปลี่ยนทิศทางของซีรีส์อีกครั้ง ด้วยการสร้างบรรยากาศแบบ buddy cop ให้เบนจับกับคู่หูคนใหม่นั่นก็คือรุกในขณะที่เกวนและเควินออกจากทีมไป การเล่าสลับระหว่างเบนวัยเด็กและเบนปัจจุบัน เปิดโอกาสให้พวกเราได้สำรวจอดีตที่ไม่เคยเล่ามาก่อน แต่ความพยายามที่จะเชื่อมโยงกับเส้นเวลาใหม่ๆ ก็ทำให้เกิดความย้อนแย้งมากมาย ทั้งเรื่องราวของเควิน หรือแม้แต่ระบบของจักรวาลเอง จนหลายครั้งผู้ชมรู้สึกว่าซีรีส์ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันทางการตลาดมากกว่าการเล่าเรื่องไปแทน ต่อมาในปี สองพันสิบสอง มีการสร้างภาพยนตร์ Ben ten Destroy All Alien ซึ่งใช้เทคนิค ซี จี ไอ ทั้งเรื่อง เปิดตัวครั้งแรกในเอเชียเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม และตามมาด้วยการฉายในสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สาม มีนาคม หนังเรื่องนี้เนี่ยเล่าเหตุการณ์ในช่วงที่เบนอายุ สิบ ปี และต้องกลับไปใช้ชีวิตในโรงเรียนหลังจบฤดูร้อน แต่ถึงอย่างนั้นความต่อเนื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังให้ชวนงงอยู่พอสมควร หลายอย่างไปขัดกับเหตุการณ์ในภาคก่อนๆ แต่แฟนๆส่วนใหญ่ก็มองว่ามันคือการทบทวนความทรงจำและการปิดฉากเบนในวัยเด็กอีกครั้ง มากกว่าจะต้องเป็นการจับผิดเรื่องของ canon นั่นเองหลังจาก Omniverse จบลง CartoonNetwork กับเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป โดยการ reboot เบนเทนให้กลับมาเป็นเด็ก สิบ ขวบอีกครั้ง ในปี สองพันสิบหก โทนเรื่องเนี่ยเบาสบาย มุ่งเป้าเด็กกลุ่มใหม่แทนที่จะสานต่อความลึกซึ้ง และความจริงจังที่แฟรนไชส์สะสมมาในยุคคลาสสิก สิ่งนี้ทำให้แฟนรุ่น โอ จี รู้สึกว่าเบ็นเทนกำลังถูกทิ้งให้ตายอย่างช้าๆ ทั้งที่มันเคยเป็นการ์ตูนที่เติบโตพร้อมกับผู้ชม เพราะสิ่งที่แฟนๆจำนวนมากใฝ่ฝันก็คือการได้เห็นเบนเทนเทาซันในแบบผู้ใหญ่ ซีรีส์จะเล่าเรื่องของเบนในวัยที่กำลังแบกรับบาดแผล การสูญเสียและภาระที่ใหญ่กว่าที่เคยเจอ ที่ปรับโทนให้มืดและจริงจังขึ้นเพื่อสอดคล้องกับผู้ชมที่เติบโตขึ้นไปแล้ว ถ้าหากวันหนึ่งเบนเทนได้รับโอกาสแบบนั้น มันอาจจะกลายเป็นบทพิสูจน์ว่าแฟรนไชส์นี้ไม่เพียงแค่คู่ควรกับการจดจำแต่ยังคู่ควรกับการกลับมาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งนั่นเอง และเมื่อพูดถึงเบนเทนเราไม่สามารถมองข้ามการตลาดได้เลย ของเล่น figure นาฬิกา Omnitrix แบบของจริง วิดีโอเกม comic หนังสือการ์ตูน เสื้อผ้า หรือแม้แต่ของเล่นในชุด Happy Meal ของแมคโดนัลล์ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้แฟรนไชส์มีมูลค่ามากกว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองจุดเก้าหก แสนล้านบาท มันจึงไม่ใช่แค่การ์ตูนอีกต่อไป แต่กลายเป็นแบรนด์ระดับโลก ความนิยมเนี่ยยังทำให้เกิด Ben ten Challenge เกมโชว์ที่เริ่มต้นในอังกฤษในปี สองพันสิบเอ็ด ที่จะให้เด็กๆมาแข่งขันกันตอบคำถาม และทดสอบทักษะฮีโร่ก่อนจะถูกทำซ้ำในหลายประเทศทั่วโลก และในปี สองพันสิบเจ็ด ยังมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาในยุค reboot ที่ทำให้รายการเร็วขึ้น เข้มข้นขึ้น และเต็มไปด้วยรางวัลของเล่น และเกมเวอร์ชันใหม่ๆอีกมากมาย ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าเบนเทนเนี่ยไม่ได้เพียงแค่การ์ตูนอีกต่อไป แต่มันคือจักรวาลที่น่าค้นหาเป็นสินค้าที่ขายได้ กลายเป็นวัฒนธรรมสุดป๊อปในยุค สองพัน ที่สามารถเติบโตข้ามสื่อข้ามเจเนอเรชันและยังหาทางกลับมาได้อยู่เสมอ แม้แต่ในประเทศไทยเราเองมันก็ยังกลายเป็นมีมที่ทุกคนเนี่ยยังคงพูดถึงและใช้กันอยู่เป็นประจำอีกด้วย และเพื่อนๆล่ะครับ มีความทรงจำยังไงกับเรื่องเบนเทนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ และเหมือนเดิมคอนเทนต์ต่อไปของพวกเรา Take a Zeat จะเป็นอะไรกด sub กันเอาไว้ แล้วมารอติดตามกันได้เลยนะครับ